ตอนที่195อันตรายอันตรายอันตราย เมื่อมนุษย์โอสถสบโอกาสก็ยกแขนสองข้างขึ้นแล้วโยนคนออกไปทันทีองครักษ์นายหนึ่งหน้าอกกระแทกพื้นสภาพไม่น่ารอดขณะเดียวกันองครักษ์อีกนายก็จับหน้าท้องเอาไว้เขากระอักเลือดออกมาหลังดิ้นรนไปมาประมาณ 2-3 รอบเขาก็ไม่เคลื่อนไหวอีกเลย หมินอ๋องซื่อจือตะโกนเสียงดังลั่นเขากระโจนตัวขึ้นแทงกระบี่และเล็งไปยังใบหน้าของศัตรูมนุษย์โอสถรีบยกมือปิดบังใบหน้าเอาไว้หลังรอให้ปลายกระบี่มาถึงแล้วมันก็รีบสะบัดกระบี่ออกไปอย่างแรง กระบี่ของหมินอ๋องซื่อจือโค้งงออย่างกระทันหันจนกลายเป็นไม้บรรทัดหมินอ๋องซื่อจือก็ใช้ความยืดหยุ่นของกระบี่เพื่อกระโดดถอยหลังออกมาซึ่งเขารอดจากหมัดของมนุษย์โอสถมาได้ หลังร่วงสู่พื้นแล้วหมินอ๋องซื่อจือก็อ้าปากหายใจหอบเหนื่อยมือที่ถือกระบี่ไว้ก็ค่อยๆสั่นเล็กน้อยทว่าอีกฝ่ายไม่คิดจะให้เขาได้พักหายใจอยู่แล้วมันจึงเตะเขาด้วยเท้าอันใหญ่โตทว่าสายเกินไปที่จะหลบสำหรับหมินอ๋องซื่อจือเพราะเขากำลังคุกเข่าอยู่ข้างหนึ่งจึงได้แต่ใช้กระบี่ขวางไว้ ได้ยินเพียงเสียงดังปึกกระบี่ในมือของเขาก็หักเป็นสองท่อนตัวคนก็กระเด็นออกไปเหมือนกันเมื่อร่วงลงแล้วก็กลิ้งไปกับพื้นร่างกายของเขาสูญเสียสมดุลเลือดลมในหน้าอกแล่นพล่านมุมปากปรากฏคราบเลือดขึ้นมาทันที หัวหน้าองครักษ์อ้อมไปอยู่ข้างหลังมนุษย์โถอาวุธในมือก็ถูกยกขึ้นสูงแล้วฟาดลงบนคอศัตรูอย่างรุนแรงแกรกลำคอของมนุษย์โอสถไร้ซึ่งบาดแผลแต่ดาบของหัวหน้าองครักษ์กลับมีรอยร้าวเกิดขึ้น มนุษย์โอสถไม่ได้หันศีรษะกลับไปแต่มันสะบัดมือไปข้างหลังหัวหน้าองครักษ์หลบไม่ทันจึงถูกซัดลอยออกไปโชคดีที่มนุษย์โอสถโจมตีโดนแขนของเขาจึงไม่อันตรายถึงชีวิตแต่เขาก็ต้องสูญเสียแขนซ้ายไปเลย จนถึงเวลานี้องครักษ์รอบตัวมินจิงอื่นต่างล้มตายและบาดเจ็บส่วนตัวเขาเองก็บาดเจ็บภายในสาหัสเขาพยุงกายให้ลุกขึ้นด้วยด้ามกระบี่ที่หักแล้วจากนั้นก็ยืนอย่างเซไปเซมา มนุษย์โอสถแสยะยิ้มเผยให้เห็นฟันสีเลือดทันใดนั้นตัวมันก็เหมือนสัตว์ร้ายกินคนพุ่งตรงมายังหมินอ๋องซื่อจือทันทีหมินอ๋องซื่อจืออยากจะหลบแต่อาการบาดเจ็บภายในรุนแรงเกินไปเพียงขยับตัวเล็กน้อยก็แทบจะหมดสติทันทีไฉนเลยจะยังเคลื่อนย้ายไปไหนภายในชั่วอึดใจได้ เขาออกศึกตั้งแต่อายุ13รบชนะรวมกับฟู่หวางหนึ่งนับครั้งไม่ถ้วนทำให้ศัตรูได้ยินเพียงเสียงลมก็หวาดกลัวยิ่งกว่าสิ่งใดแล้วต่างก็กล่าวกันว่าโถดินเลี่ยงไม่ให้แตกหักได้ยากแม่ทัพเองก็ยากที่จะรอดจากสนามรบคาดไม่ถึงว่าตัวที่ยังไม่สิ้นชีพในสนามรบต้องมาจบชีวิตด้วยน้ำมือมนุษย์โอสถแดนใต้หมินอ๋องซื่อจือเผยสีหน้าเศร้าสร้อยแสนสิ้นหวัง ฟู่หวางเคยกล่าวไว้ว่าลูกผู้ชายค้ำฟ้ายันแผ่นดินแม้จะตายก็ต้องยืนตายทันใดนั้นใบหน้าหล่อเหลาของมินองซื่อจือก็เผยให้เห็นความเด็ดเดี่ยวและหนักแน่นชายชาตรีไม่กลัวตายเข้ามาเลย ทันใดนั้นเองขณะที่มนุษย์โอสถอยู่ห่างเขาเพียงช่วงแขนมันก็ล้มลงกับพื้นอะไรเกิดอะไรขึ้น ตอนที่มนุษย์โอสถล้มลงมันยังมีท่าทางยืดมือไปข้างหน้าตัวมันล้มลงกับพื้นแต่ไม่อาจขยับลุกได้เลยหมินอ๋องซื่อจือประหลาดใจยิ่งกว่าอะไรด้วยพละกำลังของมนุษย์โอสถจะมีสิ่งใดล้มมันจนลุกไม่ขึ้นได้หรือว่ามันเป็นโรคร้ายแรง ใต้เท้าซื่อจือยังจะนิ่งอยู่อีกรีบลงมือสิเจ้าคะภายใต้สถานการณ์หน้าหวัดหวั่นหลินเว่ยเว่ยรีบพุ่งเข้าไปกอดขามนุษย์โอสถไว้โชคดีที่มาทันจึงช่วยหมินอ๋องซื่อจือไว้ได้ ทว่าเจ้าหมินอ๋องซื่อจือจิตอ่อนไปหน่อยหรือไม่โอกาสดีถึงเพียงนี้ไม่รีบคว้าไว้แล้วจัดการเจ้ายักษ์ย้ายนี่ยังจะรอสิ่งใดอยู่ มนุษย์โอสถออกแรงถีบเพราะอยากสลัดตัวหลินเว่ยเว่ยออกนางจึงต้องกอดไว้ด้วยพละกำลังทั้งหมดเจ้ายักษ์ตนนี้มีพลังมหาศาลถ้าถูกมันสลัดออกหลักก็ไม่เพียงรักษาชีวิตซื่อจือไม่ได้แต่นางเองก็จะซวยไปด้วยไม่สนแล้วมีแรงเท่าไรก็ต้องใช้เท่านั้นอย่างไรก็ปล่อยให้มันลุกขึ้นไม่ได้ มนุษย์โอสถมียาบำรุงขนานพิเศษมีเอ็นทองแดงกระดูกเหล็กเป็นคู่ต่อสู้ที่ไร้กาจเอาเรื่องด้วยระดับพลังของหลินเว่ยเว่ยแล้วแค่ใช้กำลังครึ่งหนึ่งก็ทำให้คนกระดูกหักจนป่นได้แต่ตอนนี้นางถึงขั้นใช้พลังทั้งหมดที่มียังไม่ได้ยินเสียงกรอบของขาสองข้างในอ้อมแขนและมันก็ยังมีแรงขยับได้อีกหมินอ๋องซื่อจือยกกระบี่ในมือขึ้นสูงแล้วเล็งมาที่ใบหน้ามนุษย์โอสถเขาแทงลงมาที่ใบหน้าอีกฝ่ายมันจึงรีบก้มหน้าลงพื้นแต่มือทั้งสองข้างยังอยากคว้าตัวเป้าหมายมาฉีกเป็นชิ้น กระบี่กระทบเข้ากับหลังศีรษะมนุษย์โอสถสัมผัสของมันเหมือนกับท่อนเหล็กจุดอ่อนเพียงอย่างเดียวถูกตัวมันซ่อนไว้อย่างมิดชิดแม้แขนทั้งสองข้างของหมินอ๋องซื่อจือจะชาหนักแต่เขาก็ยังจัดการมนุษย์โอสถไม่ได้เสียที หลินเว่ยเว่ยเงยหน้าขึ้นแล้วตะโกนไปทางหมินอ๋องซื่อจือเร็วหลบไป ร่างกายของหมินอ๋องซื่อจือเร็วกว่าสมองจึงรีบหลบไปอยู่ด้านข้างทันที ทันใดนั้นหลินเว่ยเว่ยก็ปล่อยขามนุษย์มือของมันตะปบพื้นอยู่ตลอดเวลาแล้วออกแรงคลานไปข้างหน้าแต่ทันใดนั้นมันก็เหมือนโดนใครผลักและถลายไปด้านหน้าทันที แม้มนุษย์โอสถจะมีแรงมากแต่การเคลื่อนไหวบนพื้นก็มีข้อจำกัดหรือจะเรียกว่าเงอะงะเลยก็ว่าได้มันเหมือนเต่าทะเลยักษ์ย้ายตัวหนึ่งหลังดิ้นอยู่บนพื้นสักครู่มันก็ยังลุกขึ้นมาไม่ได้ หลินเว่ยเว่ยลุกขึ้นยืนแล้วเดินมายังแผ่นหลังเต่ายักษ์ย้ายจากนั้นกระโดดลงมาทับมันอย่างแรงราวกับแรงกดทับของภูเขาไทซานก็มีปาน ต่อจากนั้นนางก็กดเข่าแนบลงที่แผ่นหลังมนุษย์โอสถ มันทำตัวเหมือนกับซุนหงอคงที่ถูกกักขังไว้ใต้ภูเขามือและเท้าของมันขยับอย่างต่อเนื่องแต่ไม่ว่าจะทำเช่นไรก็ลุกไม่ขึ้น อึดใจต่อมาไม่รู้ว่าหลินเว่ยเว่ยไปหยิบก้อนหินที่ใหญ่กว่าศีรษะมนุษย์ถึง2เท่ามาจากที่ใดเมื่อเล็งไปที่ศีรษะมนุษย์โอสถแล้วนางก็กัดฟันทุบมันลงไป1ครั้ง2ครั้ง3ครั้ง กะโหลกของมนุษย์โอสถเป็นเหมือนกับหินที่โดนตอกด้วยลิ่มลงไปลึกเรื่อย ฮ่าฮ่า ช่วงศีรษะแข็งมากหลินเว่ยเว่ยตกใจที่มันฝึกวิชากระโหลกเหล็กมาหรือหลินเว่ยเว่ยที่กลัวเศษกระโหลกจะระเบิดใส่จึงไม่ออมแรงอีกต่อไป นางใช้มือทั้งสองข้างจับหินหลังตะโกนเสียงดังลั่นแล้วก็ทุ่มมันใส่ศีรษะตรงหน้าอย่างแรง อึดใจต่อมาหินในมือนางก็แตกเป็นสี่ห้าเสียงด้านศีรษะมนุษย์โอสถตรงหน้าไม่บุบสลาย มันได้โอกาสรีบลุกขึ้นแต่หลินเว่ยเว่ยใช้เท้าเกี่ยวเข็มขัดมันไว้แล้วขึ้นไปนั่งบนคอของมัน ในบรรดาสตรีนางมีรูปร่างสูงโปร่ง แต่เมื่อมาอยู่บนตัวมนุษย์โอสถที่สูงกว่า2 มีแล้ว นางเป็นเหมือนลิงขนทองที่ห้อยโหนอยู่บนต้นไม้ใหญ่ มนุษย์โอสถยื่นมือไปเกาหลังของตนเป็นอย่างแรก มันคิดจะจับคนที่ทุบจนมึนออกมาฉีกเป็นสองซีกหลินเว่ยเว่ยหลบไปมาบนหลังของมัน สภาพจึงดูเหมือนลิงที่ว่องไวกว่าเดิม เมื่อไม่ได้ดั่งใจมนุษย์โอสถก็ร้องคำรามด้วยความโมโหมันสะบัดตัวไปมาอย่างแรงทำให้มือของหลินเว่ยเว่ยแทบจะหลุดออก เจียงโม่หานที่ไม่วางใจจึงเดินกลับมาอีกครั้งเมื่อเห็นฉากนี้แล้วดวงตาของเขาก็เบิกกว้างจนแทบจะหลุดออกจากเบ้าเขารีบตะโกนไปทางหลินเว่ยเว่ยโจมตีมันที่ทวารทั้งเจ็ดนั่นคือจุดอ่อนของมัน ทวารทั้งเจ็ดคือสิ่งใดกันไม่ใช่สิบัณฑิตน้อยเจ้าระบุให้ชัดเจนหน่อยได้หรือไม่หลินเว่ยเว่ยคิดว่าเวลานี้เหมือนตนกำลังควบอาชาพยศอวัยวะภายในของนางแทบจะทะลักออกมาอยู่แล้ว นางเด็กโง่ปกติไม่ได้ฉลาดหนักหรือเจียงโม่หานตะโกนออกมาอีกครั้งคือปากจมูกตาหูและลิ้นของมัน เจ้าพูดให้มันเร็วกว่านี้ก็จบแล้วไม่ใช่หรือ ทันใดนั้นในมือของหลินเว่ยเว่ยก็มีเหล็กปลายแหลมที่ใช้ทำรองเท้าปรากฏขึ้นมิติน้ำพุวิญญาณย่อมรู้ดีว่านางงอทำรองเท้าไม่เป็นจึงไม่พกของสิ่งนี้ติดกายทว่าช่างรู้ใจนางเหลือเกิน หนึ่งฟู่หวางคือคำที่บุตรใช้เรียกบิดาผู้เป็นท่านอ๋อง